ด้านบนถ่ายไว้ด้านบนแบบนี้เลยของกสิกรแต่พอกรสิกรใช่ไหมครับอันนี้มันก็ทํามาสําหรับกสิกรบัตรตู้อื่นก็ทําได้ทํได้ทตู้อื่นก็อบได้เนี่ยเนียนมากโอ้ไม่รู้ฝีมือใครน่าจะเป็นตองมันต้องสังเกตจริงๆอ่ะผมว่า ไม่งั้นถ้าไม่ดึงออกไม่ดึงออก้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของคร่บัเลยแสดงว่ามันยังไม่รู้ตัวว่าผมเจอแล้วไม่งั้นมันมาดึงกลับไปนะแสียงว่าตัวนี้เราเราดึงออกก่อนเลยไหมดึงออกก่อนหน้านั้นะสุนิวขอบคุณมากเลยนะเนี่ยแสดงว่าคนที่กดก่อนหน้านี้เราคนก็ไม่ไม่โดนอะไรไปมันอยู่ที่ว่าตัวนี้ใช่ไหมยที่หมายเลขใช่ไหมมันต้องมันเอาไว้ดูหมายเลขด้วยคือมันไปสร้างบัตรขึ้นมาหมายเลขคือตัวนี้สร้างบัตรปลอมตัวนี้ดูใช่ไหมเอาไว้ดูหมายเลขคือเวลาเรากดเงินเราต้องปิดปิดให้ดี นี่าด้เป็นกกต้อง